พัดลม sharp ครับผมตัวนี้ เครื่องติดปกตินะ ทีนี้นี่ ปุ่มมันกดไม่ได้นะนี่คาอยู่นี่คาปุ่มนี้กับปุ่มนี้นะครับนี่มันไม่เด้งแป๊กๆนะ แต่เครื่องหมุนนะครับ เสียบไฟหมุนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาซ่อมกันว่า มันเป็นอะไรนะครับ เอาข้างล่างออกจะมีเขี้ยวตรงนี้นะ ดันไปทีละข้าง แล้วแต่รุ่นนะครับว่ารุ่นไหนจะอยู่ตรงไหนนะแต่รุ่นนี้อยู่ตรงนี้ พอเขี้ยวมันหลุดแล้วก็ นี่ครับ นี่ จะออกมางี้นะ นี่หลุดออกมางี้ แล้วก็เอาน็อตออก3ตัว ครับ นี่จะเป็น ถอดปลั๊กก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะ ส่วนมากถ้าแบบนี้จะซ่อมไม่ค่อยได้นะแต่เราก็ลองถอดออกมาดูกัน มันน่าจะเป็นสนิมหรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเราถอดมาเช็คนอกเลยนะ ออกเลย นี่ครับ นะมันปุ่มไม่เท่ากันนะเพราะว่ามันคาอยู่ มันติดอะไรเนี่ย เหมือนจะติดอะไรนิดเดียวเองนะ นี่ครับ อย่างนี้เราต้องขีดโซแลกสักนิดนะครับให้มันลื่นนะครับผมน้ำมันก็ได้นะ ผมว่าหยอดน้ำมันดีกว่า ถ้าโซเล็กมันก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็น้ำมัน น้ำมันอะไรก็ได้ขอให้เป็นน้ำมันนะ มันจะมีรูเล็กๆนะเพื่อนนะ หยอดแม่งทุกรูเอ้ยหยอดทุกรูเลยครับ มันน่าจะติดอะไรสักอย่าง ที่ อยู่ด้านในนะ อาจจะเป็นสนิมนะครับเป็นสนิม มันก็ไม่เป็นไรนะ เด้งดีจะตายครับนี่ โอเคน่าจะได้แล้วครับผม เดี๋ยวเราใส่เข้าไปใหม่นะครับ ใส่เข้าไปใหม่ ในตำแหน่งเดิม ผิดทาง ถ้าผิดทางมันจะไม่เข้านะ ลืมสังเกตนี่ ครับ แล้วเราใส่นะ ขยับให้มันได้ที่ก่อน ใส่น็อตอย่าแน่นมากเกินไปก่อนจะแน่น แน่นพอดีๆแล้วก็ขยับ กดดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่า มันกดไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ลองกดดู มันยังไม่แน่นดีนะ โอเค เราต้องใช้ไขควงนี้นะตัวนั้นบางทีมัน ถ้า เราหมุนแรงนะครับบางทีมันจะแรงเกินทำให้ มันแตกได้นะ ตัวนี้เราแค่ตึงมือก็พอ นี้เราลองมา ดูด้านบนกัน ด้านบนนี้สังเกตนะเพื่อน ระยะห่างของรูมันจะหลวมงี้นะ ถ้าปุ่มไหนปุ่มหนึ่งแน่นแสดงว่ามันเถิบเข้าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะเราต้องเถิบใหม่ มันนิดเดียวเองครับ นี่ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก่อนที่เราจะประกอบเครื่องทุกครั้งเราก็เทสก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กดูว่าติดไหม กดเบอร์หนึ่งก่อน ครับเบอร์หนึ่งกดละ หมุนแล้วครับผม ครับหมุนละ โอเคกดเบอร์สองครับ เบอร์สองก็แรงขึ้นนะครับ เบอร์สามครับ เบอร์สามก็แรงปกติครับปิดครับผม โอเค ก็สำเร็จนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ส่งลูกค้าได้ครับก็ค่าขนมครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่กดติดตามกดลูกกระดิ่งผมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ